ออกไป ไป ออกไป ไปเลยอย่าให้ฉันเห็นหน้าอีกไป
โอเค
แล้วรู้สึกว่าเป็นการ
สุดท้ายกูใช้สองมืออ่ะ
เป็นการ
อะไรไม่ได้
เวลาตัวนี้ดูเมาใช้ได้ช่วยได้
5 4 3 2
คุณนายคะ คุณนายไม่ต้องกลัวนะคะ อุ่นจะไม่มีวันยอมให้นางปิ่นมันแต่งงานกับผู้ใหญ่เด็ดขาดค่ะ
ตอนนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ว่าแกอยากได้ลูกเขยเจ้าของฟาร์ม มากกว่ารับใช้เมียนอกกฎหมายอย่างฉัน
ไม่จริงนะคะคุณนายไม่จริงเลยค่ะ คุณนาย อุ่นไม่เคยคิดเอาใจออกห่างจากคุณนายเลยนะคะ คุณสาบานได้ค่ะ
แกไม่ต้องมาเสแสร้งทำเป็นจงรักภักดี ฉันไม่เชื่อในน้ำตา ฉันไม่เชื่อในลมปากของแกอีกแล้ว
คุณนายคุณนายฟังปิ่นค่ะ คุณนาย คุณนายคะ อุ่นไม่เคยคิดทรยศคุณนายเลยสักครั้งเดียวนะคะแม้แต่ชีวิตอุ่นก็ให้คุณนายได้
งั้นแกก็ไปฆ่าไอ้ใหญ่ฉันเลยสิ ไปฆ่าไอ้ใหญ่ฉันเดี๋ยวนี้ ไปเลยทำได้ไหมล่ะฮะไปสิไปเลยไปเลยไป
เอาเลย ตบปิ่นเลย แต่อย่าแตะแม่ของปิ่น
ในที่สุดแกก็เผยธาตุแท้แกออกมาแล้วเนี่ยฮะเอาเลย พวกแกลุมฉันได้เลย ฉันเป็นเบี้ยล่างของแกแล้วเนี่ยเอาเลย
ปิ่นเต็มใจ
แกมันแน่มากปิ่นอนงค์ ไม่เสียแรงที่ฉันส่งเสียแกเรียนสูง
กราบขอโทษคุณนายด้วยนะคะ แต่ปิ่นคิดว่านี่เป็นการตอบแทนผู้มีพระคุณที่ดีที่สุดค่ะ ทั้งคุณไพศาลคุณนาย แล้วก็คุณใหญ่
พ่อฉัน เลี้ยงแม่แกกับพ่อแกมาตั้งแต่แกยังไม่เกิด แต่แกจะมาตอบแทนบุญคุณไอ้ไพศาลไอ้ใหญ่เนี่ยนะ ฮะ แกนี่มันคิดได้อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวนะติด
ต่อครับ
ประโยค
แต่แกบอกแกต้องตอบแทนไอ้ไพศาลใหญ่ลูกสาวแกนี่สุดยอดเลยไปเสวยสุข
อ๋อลูกสาวไปทางนี้โอเค
ไปเสวยสุข
ขอเข้าประโยคนี้ค่ะ
5 4 3 2
นี่ พ่อฉัน เลี้ยงแม่แกกับพ่อแกมาตั้งแต่แกยังไม่เกิด แต่แกมาบอกว่าแกต้องตอบแทนไอ้ภาษาใหญ่ๆเนี่ยนะ ลูกสาวแกมันสุดยอดจริงๆเลย ไปเลย ไปเสวยสุขกับเจ้านายใหม่ของแกเลย ไป ออกไป ไป ออกไป ไปเลยอย่าให้ฉันเห็นหน้าอีกไป ไป สะใจแกแล้วใช่ไหมไอ้แก ลูกแกมันแน่มาก แต่ฉันจะไม่ยอมวัน แต่ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้แกนั่นแน่ ขออีกที
หันกลับมาพี่
ไปหุ้นไป
ห้า ห้า แคบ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 
หนีไปนี้หน่อยก็ได้ เดี๋ยวนะ ได้อะไร
เอาแม่แม่มันลึกขึ้นอยู่แล้ว
ได้อย่างนี้อยู่ตรงนี้
พอเสร็จแล้วพี่เล็กอย่าเพิ่งไป ขยับกล้องขยับกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไป
ฝั่งนู้นเหรอ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ใคร
ไม่มี เสร็จแล้วเหรอ พี่เล็กเสร็จแล้วเหรอ
ไอพี่ก็ดึงไปทางหลัง
ครับ
ฝั่งเดียวฝั่งนี้
มันปวดจริง
ไม่ของพี่อ่ะ
ตบไปเลย
เลยอ่ะ
เป็นเรื่องเสียงสั่นอย่าสั่นสิแกต้องสู้ฉันแกต้องตบไปเลยแกต้องแบบตบไปเลย
ว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่กลัวสิต้องแบบตบไปเลย
ยานยกอยู่ป่ะ
ตีแต่แม่ปิ่นมา
พี่โนยกอยู่ป่ะ
มีรังปืนอยู่บนรถสีขาว
เอา
ตบไปเลยตีแต่แม่ปิ่นนะ
ตาแกอย่ามองมือสิแกต้องไม่กลัวแกต้องมองฉันแกต้องแบบไม่ใช่แบบ
ไม่นิดนึงอะเนาะ
แกต้องเก่งแกต้องไม่กลัวแกต้องปกป้องแม่แก
ทั้งเรื่องเราไม่ได้แข็งแรงค่ะเราไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อสิ่งนี้
มันแบบเลย
กอดมาเลย
ใจ
เดี๋ยวนะ
ตบเลยอย่างเงี้ย ตบไปเลย
เดี๋ยวตอนท่าเดี๋ยวตอนตัวจริงเลย
ตอนนี้กลัว
ตอนนี้กูก่อนได้
ไปกันเลยไป ฉันบอกให้ออกไปไงไป ไป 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 สะใจแกแล้วใช่ไหมล่ะไอ้แก ลูกแกมันยอด
ลูกแกมันแน่มาก
กำลังเถียง
หันกลับมาจ้ะ
กำลังคิดเสียงก็อะไรอยู่
สัใจแล้วใช่ไหมแกลูกแกมันแน่มาก
ห้า
5 4 3 2
สะใจแกแล้วใช่ไหมล่ะไอ้แก ลูกแกมันแน่มากๆฉันไม่มีวัน ยอมแพ้แกแน่ๆหรอก
ตรงนี้เลย
แม่ แม่ก็สัตว์อย่างพอๆกันหนูแล้วแหละ คุณนายเข้า
ไปเสวยสุขกับเจ้านายใหม่กันเลย ไป ไปสิ ฉันบอกให้ออกไปไงไป ไป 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 ไป
เด็กหลบอันนี้ไม่ทัน
นะลูกลากออกมาเร็ว
เมื่อกี้ก็คือแบบแม่ไปรีบไป
นี่ก็วิ่งหนีกันสุดฤทธิ์เลยนะ
ตอนท้องสุขเห็นคุณนาย
แถมจริง
ผ่านความสุขเห็นคุณนายหันกลับมาครับ
อุ่นอุ่น
ผ่าน
เบรกอีกไม่เราเลยแล้วทำไมเนี่ย แบ่งแล้ว
ให้คนอื่นถ่ายบ้าง
แบ่งอีกแล้ว
แบ่งกัน
แบ่งอะไรล่ะ
แบ่งกันแบ่งกัน
แล้วฉันจะทำอะไร นึกว่าจะส่งสิ คนนี้มีอะไรถามอ่ะ ฉันจะทำอะไร
ให้แม่พักผ่อนสองที่
ฉันไม่ต้องการพัก พักไปแล้ว ทำอะไรเนี่ย
สี JBP